เผื่อได้แบบสนใจติดต่อลุงแอดนะคะ ที่บุรีรัมย์เนาะ
อ่า
วัด บ้านป่าน้ำนะคะ แล้วก็เผื่อชาวเกษตรกรสนใจอีกเบอร์หนึ่งนะคะ ติ๊กนะคะ ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง หก หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า ค่ะ เผื่อสนใจติดต่อได้ถามกันได้คุยกันเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้มาติดตามผล ชาวเกษตรกรที่ใช้ RD สองห้าห้าหนึ่ง นะคะ สวัสดีค่ะเอ๊ะ
ดีครับ
จะเรียกคุณลุงหรือคุณพี่ดีแล้วเนี่ย
โอ้ได้ทั้งนั้นได้ทั้งนั้น
ก็ถือออกไปข้างหน้าได้ที่ละขวดนั่น
อ่าวันนี้ก็ได้มาดู มะเขือ แนะนำตัวหน่อยค่ะ คุณลุง
ครับอ่าผมแอดนะครับ ชื่อแอดครับ อยู่บ้านป่าน้ำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมได้ทำไร่มะเขือนี่มาก็ ประมาณสัก เจ็ดแปดเดือนนี่แหละ แรกๆก็ใช้พวก อ่าขี้ไก่ขี้วัวปุ๋ยเคมีบ้าง ระยะแรกมันก็ดีนะ มันก็เออดูดี พอพอไปอีกสักพักหนึ่งเนี่ย เดือนสองเดือนเอ๊ะทำไม ใบมันเริ่มเหลืองต้นมันเริ่มเหี่ยวมันเป็นเพราะอะไร ปรากฏว่าเราไปดูใกล้ๆเนี่ยกลายเป็น อ่าเพลี้ย แป้งบ้าง แล้วก็เป็นพวกมดแดงมดดำอะไรกัดมากัด
ลงใบมันนี่แหละ
ยอด อ่าใบจะเหี่ยวจะต้น
อ๋อ มันมันลงลงใบ
ได้
มันขึ้นมาเลยใช่ไหม
แล้วตอนทำแรกๆเนี่ยก็จะเก็บได้นะ ต่อครั้งต่อวันนี้ก็เจ็ดแปดโล
อืม
พอหลังจากนั้นมาก็ได้ได้รู้จักคนคนหนึ่งเขาได้แนะนำผม ให้ใช้อะมิโน อาร์ แอนด์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนี่แหละครับ จากนั้นมาก็จะเขียวชอุ่มดีนะครับ ใช้ไปประมาณหนึ่งเดือนนะครับก็เห็นผลเลยครับ หนึ่งเดือนเห็นผลเลย ตอนนี้ก็ดูได้นะครับ มีทั้งดอกทั้งลูกนี่ฮะ
อ๋อเนี่ยมะเขือนะโอ้โห
มันกำลังจะออกกันแบบสะพรั่งเลยครับ
ดอกกำลังขึ้น
จากที่เคยได้ เจ็ดแปด โล แต่เดี๋ยวนี้นะปัจจุบันนี้นะครับ
เข้า
ได้ สิบห้าถึงสิบแปด โลนะครับ บางครั้งก็ได้ถึง ยี่สิบ โล นี่แหละครับ ความดีจาก อาร์ แอนด์ บี นี่แหละครับ ก็ต้องขอขอบคุณ อาร์ แอนด์ บี นะครับ
เอาถ่ายวิดีโอกันอยู่เหรอ
ที่ของ
ที่
ขอโทษ
อ่า
อ่าที่เขาได้มาแนะนำให้ผมได้ใช้
ทีพี่ ขอโทษทีครับ ทำคลิปไป
ผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับเนี่ยต่อไปเนี่ย
โทษครับ ผมนึกว่าพี่แบบไอ้นี่ออกกล้องแล้ว
อนาคตเนี่ยมันจะอยู่กับเราได้
ว่า
จะเป็นปี
ติดตามผลการใช้
ต้นก็จะไม่เหลืองใบก็จะไม่เหลือง จะเก็บขายได้ตลอด
ออกออกลูกตลอดเลยเนาะ
ออกลูกตลอดเนี่ยครับ เราดูได้เลยครับเนี่ย
ตกใจว่าพี่
ออกลูกตลอด
นะ
กำลังวัดพริก
เนี่ยกำลังลูกเต็มต้นเลยนะครับเนี่ยที่นี่ใบบางๆอยู่
ขอโทษครับ ไม่ได้เข้าเลย
ลูกนี้จะเต็มต้นเลยครับ
เพราะว่ามันก็จะต่างกันตรงที่ลำลำต้นเนาะลำต้น
ครับเนี่ยอันนี้ดอกนะดอก เนี่ยพวกดอกพวกอะไรนี่ มันจะเริ่มแตกสะพรั่งขึ้นมา แล้วเมื่อใช้ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยเพลี้ยก็จะไม่มี แมลงก็จะไม่รบกวน โดยเฉพาะไอ้ แมลงที่ชอบมากัดที่ยอดหักยอดเหี่ยว
ยอดยอดใบมันนี่ใช่ไหมคะ
อ่ามันก็จะไม่มี
แล้วอ่าลุงแอดลุงแอดใช้เยอะไหมคะ
ใช้ไม่มากนะครับต้องใช้ถ้าคุณจะใช้จริงๆนะฮะ ส่วนผสมนี่เขาจะมีบอกอยู่ข้างขวดเลยนะครับคุณต้องทำตามนี้นะฮะ
อืม ใช้แค่นิดเดียวเนาะแค่ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ใช้นิดเดียวครับ ใช่ห้าซีซีนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรแต่ถ้าคุณไม่เข้าใจไงอ่านข้างขวดนี่แล้วคุณทำตามนี้เลย
มันจะมีฝาอยู่ด้านในนี่เนาะลุงแอดลุงแอดใช้แค่ครึ่งเดียว
อ่า อ่ามันจะมีฝานอกฝาในนี่คือฝาในนี่
ฝาใน
เราจะใช้เพียงครึ่งฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรฉีดพ่น
ฉีดพ่นตั้งแต่ลำต้นขึ้นไปเลย
อ่าแต่เวลาที่คุณฉีดนี่ต้องมีเวลานะครับคือเช้าหรือไม่ก็เย็น
ค่ะ ใช้แค่นิดเดียวอันนี้ลูกดกมาก
อ่าลูกลูกจะดกมากครับ
ปกติแล้ว อันนี้
ยังไงก็ต้อง
ดอกแล้วดอกก็จะออกตลอด
ขอขอบคุณอาร์ แอนด์ ดี ก่อนนะครับ
ของดรกรเนาะ
สองห้าห้าหนึ่งของดร
ดรกรสุขเกษม
ดรอ่าดรกร Sukkasem นะครับ
ผลเต็มเลยผลเต็มเลยดอก
นะ ดูดูครับดูได้เลยนะครับ
ดอก ดอกก็ออกตลอด
ดูได้ดอก
เข้ามาดูได้เลยฮะ
แล้วดอกแล้วก็
นี่หลังหลังการใช้นะครับนี่ครับ
ผลเล็กก็ออกตามตลอด
นี่หลังการใช้
ใช้
ปลูกมะเขือนี่เยอะไหมคะลุงแอด
มะเขือผมตอนนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณสักเจ็ดแปดสิบต้น
ตลอดเลย
ออกลูกตลอดต่อไปผมจะทำเป็นไร่เลยครับเพราะว่ามันได้ผลจากการใช้
อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเนาะ
อ่า ครับ อาร์ ดี ห้าหนึ่งเนี่ยเอ้ยสองห้าห้าหนึ่งเนี่ยครับ
แล้วนอกจากมะเขือแล้วลุงแอดปลูกอย่างอื่นอีกไหมคะ
อ๋อมีครับ ทุเรียนขนุนมะม่วงโอ้โหจะดกมากเลยนะครับ
อ๋อก็ใช้ตัว อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนี่คือพ่น
ใช่ครับ
ใช้หมดเลยพ่น
แล้วนี่กล้วยของเรานี่ครับออกเครือทุกต้นนะฮะออกเครือทุกต้นเลยครับ แต่ว่าต้นมันก็ยังเล็กอยู่แต่ว่ามันสามารถออกออกออกเต็มหมดแล้วนี่ อ่าให้ผลทุกต้น
มะเขือนี่ดอกจะดกตลอด ดอกขึ้นทุกวัน
ยืดอายุผลผลิตได้อีกเยอะอีกเนาะผลผลิตก็ได้
ต่อไปเราก็มีโครงการอยู่จะขยายแล้วล่ะ
ขยายปลูกมะเขือเพิ่มขึ้น
ครับ แล้วต่อไปก็ไม่ต้องใช้นะปุ๋ยอย่างอื่นไม่ต้องใช้เลยครับ
ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนี่ลุงแอดก็ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องเลยฮะ มันอาจจะใช้พวกที่วัวที่ควายมันอาจจะใช้เป็นเชื้อราได้ แต่นี่ครับกำจัดเชื้อรากำจัด
อย่าง
เชื้อแป้งกำจัดศัตรูพืชได้อีกต่างหาก
จะงาม ดอกนี่
แล้วก็ดินด้วยเนาะลุงแอดเนาะดิน
นะฮะ
พวกดินพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ อืม
ดอกนี่จะขึ้นตลอดเลย
ดอกมะเขือเยอะอ่าลุงแอด
ขึ้นตลอดแล้วก็จะเป็นลูก
แล้วนี่
อ่า
ก่อนลูก
นี่ผมก็ไม่ได้ใช้โดยเฉพาะไร่มะเขือนะครับ ผมไปใช้กับ ต้นยางผมด้วย
อ๋อต้นยางพารา
นะมันจะทำให้เวลาเรากรีดยางเนี่ยเปลือกมันจะนิ่มอ่อนและน้ำยางมันจะได้เพิ่ม จากเราเคยกรีดธรรมดาหนึ่งอาทิตย์เนี่ยกว่าจะเต็มเออกว่าจะเต็มกะลาเนี่ยก็คือต้องใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์ แต่ตัวนี้ครับใช้เวลาสี่วัน หนึ่ง
เต็มเต็มเลยใช่ไหมเต็มเต็มถ้วย
อ่าเต็มถ้วยเลยครับเต็มถ้วยเลย
อ่า บอกนิดนึงว่าลุงแอดอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อ่าตอนนี้ผมอยู่บุรีรัมย์นะฮะอยู่ที่บ้านป่าน้ำอำเภอกันดงครับ
อยู่ เผื่อเผื่อชาวเกษตรกรสนใจติดต่อลุงแอดได้
อ๋อติดต่อได้เลยครับ
เผื่อมีปัญหาปรึกษา
ครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้ข้างหน้า
บอกเลย
บอกเลยฮะ
อ่า
บอกเลย
บอกเลย
บอกบอก
บอก
ครับ
เลยก็ได้เนาะลุงแอด
เลย
หรือว่าจะโทรหาผมโดยตรงเลยก็ศูนย์
ปิดปิด
ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ สาม สี่ เก้า อันนี้เราจะพูดถึงอะมิโนนะครับ อาร์ แอนด์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเนี่ยมะม่วงของผมนี่นะครับ
ครับ
แต่ก่อนก็ไม่ได้เคยดกมากมายอะไรขนาดนั้นณปัจจุบันนี้นะครับ
ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปทำอะไร
ครับ
ตั้งแต่ใช้ อาร์ แอนด์ ดี มานี่โอ้โห มีทุกกิ่งครับมีทุกกิ่ง
เอ่อ
ขยับไปขยับขยับ
ต้นหนึ่งนี่อาจจะได้ถึง โอ้โหจะจะเทียบกิโลก็เทียบลำบากนะมันเยอะมากมันแล้วมัน
ครับ ครับ
แล้วลูกมันก็เมื่อก่อนมันก็ลูกเล็กๆพอใช้นี่เข้าไปนี่
ครับ พอใช้อันนี้สวย
โอ้โหลูกใหญ่สวยสามลูกโลอย่างนี้สองลูกสองลูกโลก็มีครับก็มีนะ
ครับ อ่า อ่า
แล้วนี่ครับมันมีอีกหลายต้นนะแล้วยิ่งขนุนเนี่ยลูกจะใหญ่เนื้อจะหนา
ครับ อ๋อ โอ้แต่ใบสวยนะครับขนุน
ครับ
ใบ
ใบใบสวยครับใบสวยมากครับ
แตก ใบโอ้ครับ
แล้วด้านหลังลูกก็จะมีนี่ต้นนี้ก็เขียวเสวยนะลูกล้นต้นเลยแล้วลูกใหญ่ๆงามๆทั้งนั้นเลย
อ๋อ ครับ อ๋อ จากจากเมื่อก่อนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยติด
โอ้ไม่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 ค่อยติดเลยฮะ
ไม่ค่อยติดพอนั่นเสร็จก็มันจะร่วงใช่ไหมพอพอออกดอกมีเป็นรูปตุ่มๆร่วง
ครับ ใช่ครับ เพื่อนบ้านเดินผ่านไปผ่านมาโอ้โหนี่เอาอะไร
สงสัย
ใส่ปุ๋ยอะไรนี่ทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันดกอย่างนี้ผมก็เลยหยิบนี่ครับ
<laughs> เอออ๋อ อ๋อ ครับ
อาร์ แอนด์ ดี นะครับ
เออ
ของ Dr. Gon ครับสองห้าห้าหนึ่งครับจำไม่ดีครับ
อ่า
อาร์แอนด์
ได้
ดี สองห้าห้าหนึ่งนะครับ
อ่าตัวเดียวเลยเนาะเอาตัวเดียวเลยโอ้
ตัวเดียวเลยครับอย่างอื่นไม่ต้องใช้เลย
โอ้
แล้วเรื่องแมลงรบกวนก็ไม่ต้องกลัวนะครับขอให้คุณเนี่ยใช้ตามนี้เลยตามเนี่ยตามที่เขาเขียนบอกไว้นี่เลยนี่แล้ว
ก็ ครับ อืม ตาม ครับ แต่ข้อข้อสำคัญข้อสำคัญคืออย่าใช้เยอะ
อย่าใช้เยอะครับอย่าใช้เยอะอย่า
ก็คือคือบางบางคนเนี่ยใช้
เกินอัตราส่วน
อัตราเกินอัตราส่วนมันก็ มันรับไม่ไหว
อ่ารับไม่ไหวเพราะว่า
เพราะว่าตัวนี้มันเข้มข้นมากนะครับ
อ่ามันเป็น มันเป็นหัวเชื้อมันเป็นหัวเชื้อ
มันเป็นมันเป็นหัวเชื้ออะมิโนเนาะ
เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ตามนี้เลยคือหรือ
ตามนี้นะครับห้าซีซี
หรืออย่าอ่า
เน้นขอขอเน้นนะฮะ ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
อืม
นะครับ น้อยน้อยลง ไม่เป็นไรแต่อย่าเกิน นะฮะถ้าเกินแล้วมันจะ
<laughs>
ใบมันจะเหลืองหรือว่าจะมีมันจะมีผลต่อต่อพืช นะฮะเอาใช้ห้าซีซีพอ นะฮะห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรอ่าอ่า
แล้วแล้วต้นไม้โตเร็วครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ไอ้มะพร้าว
อ่า
กล้วยอะไรเนี่ยผม
เนี่ย
มัน
โอ้ถ้ากล้วยนี่ก็ออกทุกต้นเลย
ครับไม้เบญจพรรณเนี่ยผม
โอ้หวีสวย ครับหวีสวยมาก
ออกทุกต้นกำลังออก
ออกทุกต้น โอ้กำลังออก
ขนาดต้นเตี้ยๆก็ยังออกเนาะ
นี่ทีแรกมันโทรมหมดแล้วนะ
อ๋อ
ผมเอานี่ครับไปพ่นไปฉีด
ครับ
พอไปพ่นไปฉีดเขาตั้งตัวได้ปุ๊บนี่เขาก็ออก
มะพร้าวก็กำลังงาม
ออกเลยอ่า
เลย
เริ่มออกดีเริ่มกล้วยก็ลูกเป่งดี
นี่ นี่ ครับครับอ่าโอ้หวีงามงามสวยสวย
ทีแรกมันแรงมากก็เลยท้อแล้วนึกไม่อยากนั่นแล้วไม่อยากจะทำต่อแล้วเออพอดีครับ
อ๋อ ครับ เออได้
ต้องขอขอบคุณคุณด้วยนะที่แนะนำ อาร์ แอนด์ ดีให้กับผมนี่
<laughs> ครับ ครับครับ
<laughs> ผมก็เลยเอามาใช้แล้วก็ได้ผลทุก
เออ ครับ ทุกอย่าง
ทุกอย่างครับทุกอย่าง
พืช มันใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะไม้ยืนต้นหรือว่าเป็นผักเป็นอะไรเนี่ยใช้ได้ทุกอย่าง ใช้ตัวเดียวเลยไม่ต้องใช้หลายตัว
ครับ
นะครับ เป็นไงเป็นไง ตัวแล้วชื่นใจไหม
สวนแล้วชื่นใจมากดกมากดูดอกโอ้โห
ชื่นใจ ชื่นใจ
<laughs> อ่า
ดอกก็ออกเรื่อยๆทุกวันทุกวันลูกเล็กก็ขึ้นเก็บ
ดอกก็ออก เก็บขายวันเว้นวันเลยเนี่ย
เก็บวันเว้นวัน
เออ ครับ นี่แหละ
ก็มีรายได้ตลอด
มีรายได้ตลอดเนาะ
ต่อไปก็จะรวยละ มีรายได้ตลอดรวย
อ่า อ่า
มีรายได้
กับรวย
เดี๋ยวยิ่งยิ่งขยันฉีดนะทุกๆเจ็ดวันนี่เนี่ย ใบก็จะสวยแล้วก็ เอาแล้วเก็บเก็บไม่ทันด้วยพูดง่ายๆนะเออขยันนิดนึงแต่ว่าผลผลิตออกมามันจะจะสมบูรณ์เลยแหละเต็มที่เลย
ได้ได้ได้ตลาด
เนี่ยดอกดอกกำลังออกกันเนี่ยโอ้สุดยอดนะครับ
ครับ นี่ครับ
ดอกก็จะจับแทบ
ก็เลยต้องขอบคุณป๋าณัฐวุฒินะครับ
เป็นลูกแทบทุกดอก
ครับ
<laughs> ที่แนะนำให้
เลย
<laughs> ครับเราก็อยากให้ใช้แต่ของดีๆเนาะ
ใช้ ต่อไปผมก็คงไม่ใช้แล้วครับพวกไอ้เคมีหรือ
ได้ได้ไม่เป็นไรเราเราเอาเฉพาะของเราเนาะอ่านี่แหละใช้อย่างเดียว
อ่า อ่าฮะฮะ ครับ
นะครับ มันแล้วไปอย่างหนึ่งมัน มันปลอดสารพิษมันไม่เป็นอันตราย
อ่าฮะ
เราเราฉีดก็ไม่ต้องมาปิดปากปิดจมูกไม่ต้อง
อ่าเลอะมือเปียกมือก็ต้องล้าง
นะ มือเปียกเรา ไปถึงก็อาบน้ำเข้าบ้านได้สบายไม่ไม่ต้องไม่ต้องกลัวเนาะ <laughs> มันดีตรงเนี้ย
<laughs> เนี่ยมันมันดีตรงที่ว่า ทั้งยุงทั้งเพลี้ย
อ่า
มันก็จะไม่มารบกวน
ไม่มาไม่มารบกวน
อ่า
โดยเฉพาะมะม่วงปกติเนี่ย ถ้าถ้าไม่ฉีดตัวนี้เนาะ มันจะมีไอ้ตัวเพี้ยกระโดดเพี้ยอะไรตัวดำๆอ่ะ
อ่าเพลี้ยกระโดด อ่าปึ๊บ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 
มันมันมีเยี่ยวเหนียวๆอ่ะ
อ่า
เออมันจะมาเกาะ เราจะใช้ตัวนี้ฉีดไม่มีเลย ไม่มีไม่มีนะครับ
ครับผม
เนี่ยมันดีมันดีตรงนี้นะครับถ้าสนใจหรือว่ามีอะไรสอบถาม
อืม
ป๋าแอดหรือลุงแอดเนี่ย
ครับผม
นะโทรโทรหาลุงแอดได้เบอร์เบอร์ครับบอกเบอร์ที
อ่าศูนย์เก้าสอง
อ่า
หนึ่งสองศูนย์
เห็นไหมมันเริ่มมาได้
สี่สามสี่เก้า
ครับหรือมี
แอดนะครับแอด
ครับครับลุงแอดครับหรือว่ามีสนใจอยากจะได้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนะครับ
จะเก็บได้ตลอดเก็บได้ตลอด
โทรหาผมก็ได้ผมณัฐวุฒินะครับ
อ่า
วันเว้นวัน
ศูนย์แปดหก
วันพรุ่งนี้เก็บได้อีกหลาย
หกหกหนึ่ง เจ็ดสองเก้าหนึ่งนะครับ
วันเว้นวัน
อ่า ติดต่อได้เลยนะครับหรือว่า ถามมาถามลุงแอดเนี่ยว่าเอออยากจะได้ อาร์ ดี หรือว่าเนี่ยตรงนี้จะซื้อตรงไหนหรือมาติดต่อลุงแอดนี่ก็ได้ นะ คนคือบริเวณแคนดงหรือว่าใกล้ๆบุรีรัมย์เนี่ย เนี่ยมาติดต่อลุงแอดเลย นะครับโทรหาลุงแอดเลยเอ๊ะทำไมอยากจะได้บ้างหรืออะไรยังไงติดต่อลุงแอดเลยเดี๋ยวลุงแอดจัดส่งให้ก็ได้
นี่ก็ดีอย่างเนี้ยข้าวแตกกอดี
<laughs> อ่า โอ้ข้าวไม่ต้องห่วงเลยข้าวเห็นผล
โอ้โหแล้วได้ผลผลิตนี่
ครับ
จากที่ทำไร่ละ อ่าสมมติแปดสิบถังเนี่ยมันก็จะได้ร้อยกว่าเลยทีนี้
ครับ อ่าอ่า มันดีตรงนี้
ครับผม
แล้วต้นข้าวเนี่ย
อ่ามันจะแตกกอใหญ่
แห้ง แตกแตกกอใหญ่เวลาแห้งแล้งหรือว่าฝนไม่มีเนี่ย
อ่าทนแดดทนฝน
มันมันก็จะทนฝนจะทนทนแดด
อ่า ทนน้ำ
ทนน้ำน้ำน้ำท่วมมันก็จะยืดตัวขึ้นมา
อ่า
อ่าหนีน้ำอ่ามันดีตรงนี้
ขาดขาดน้ำก็อยู่ได้
ขาดน้ำก็ทนได้อ่าเนี่ยแหละเป็นอย่างนี้ครับ นะครับเอา วันนี้ เราได้มาที่ อำเภอแคนดง
จังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มา ติดตามผู้ใช้ RD สองห้าห้าหนึ่ง ของ Dr. Gon มาดูผลผลิต
ผมใช้มานานแล้วนะครับ
ครับเนี่ยครับ
ใช้มานานมากแล้วครับ และชอบและถูกใจครับ
<laughs> ครับนี่แหละครับอ่างั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณลุงแอดนะครับ
ครับผม
ขอบคุณป้าด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เดินออกนอกเฟรม
โอเคกดตุ่มแดง
แล้วจะพูดทำไมว่าเดิน
เออ
โอ้ก็ยังไม่ได้
ไม่